จงตกเป็นทาสของฉันเจ้าพวกมนุษย์ทั้งหลาย
ตอนน้องเหมียวเลือกกิน หากคุณเป็นอีกคนที่ตกเป็นทาสของนายจ๋าแมวเหมียวเข้าอย่างจังแน่นอนว่าจะต้องมีการเปย์แมวแบบสุดโต่งแน่นอน
จงตกเป็นทาสของฉันเจ้าพวกมนุษย์ทั้งหลาย
ดาราสาวอย่างน้ำผึ้งณัฐริกาก็เป็นอีกคนที่ตกเป็นทาสแมวอย่างหัวปักหัวปั๊มประคบประหงมทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องกิน นี่คือปลาสลิดทอดเมนูสุดโปรดของแมวคุณน้ำผึ้งแต่เดี๋ยวก่อนนี่มันไม่ใช่ปลาสลิดทอดธรรมดาเพราะมันถูกทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะจ๊ะ ซึ่งคุณน้ำผึ้งบอกกับพวกเราว่า
พึ่งเป็นห่วงสุขภาพแมวของพึ่งมาก ถึงจะเป็นปลาทอด ก็ต้องทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวเท่านั้น เขาจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง จะได้อยู่กับพึ่งไปได้นานๆ
กินดีอยู่ดีไปอีก อิจฉาแมวจัง
ร้านดังทั่วทิศ Life Made ทั่วไทย Life Made Buddy วันนี้จะมาชี้เป้าร้านอาหารสัตว์เลี้ยงใกล้บ้านคุณ ที่เด่นและดังทั่วประเทศ และตอนนี้เรามาอยู่ที่เหนือสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรามาอยู่กันที่จังหวัดหนองคาย Life Made Buddy ขอแนะนำร้านชัยสิริเพชรมอ อาณาจักรเพื่อคนรักสัตว์ ร้านใหญ่กว้างขวางมากที่จอดรถสะดวกสบาย
ปาร์คนะครับเป็นเจ้าของร้านชัยสิริเพชรมอครับอาณาจักรเพื่อคนรักสัตว์ครับร้านตั้งอยู่จังหวัดหนองคายนะครับก่อนทางเข้าหนองคาย7 กิโลเมตรจะอยู่ซ้ายมือเลยครับคือตัวเองเป็นคนรักสัตว์มาตั้งแต่เด็กครับชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุนัขเลี้ยงปลาก็เลยเลือกที่จะเปิดเพทช็อปครับจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงทุกชนิดครับสุนัขแมวปลานกแล้วก็อุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดครับแล้วก็มีโรงพยาบาลสัตว์ครับมีบริการเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ผ่าตัดผ่าคลอดทำได้ทุกอย่างครับถ้าคิดถึงสัตว์เลี้ยงก็ชัยสิริเพชรมอที่เดียวแล้วก็จบแน่นอนครับขอฝากห้างชัยสิริเพชรมออาณาจักรเพื่อคนรักสัตว์ด้วยครับเอ้ยน้องสาวลาวสาวนครหลวงเวียงจันทน์กะขอให้มาอุดหนุนกันคือเก่าเด้อครับ
เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักแน่นอนจ้า ใครที่กำลังมองหาอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพ ดูแลสัตว์เลี้ยงเหมือนกับคนที่เรารัก ก็มาหาซื้อ Life Made ได้ที่ร้านชัยสิริเพชรมอ หรือจะโทรสั่งซื้อที่ RS Mall ได้ที่เบอร์ 1781 ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน หรือผ่านไลน์ Life Made Official มาติดตามโปรโมชั่นดีๆกันนะจ๊ะ
ดูแลครบจบที่ Life Made